ว่า
จ้ะ
โอ้ยนี่บอกค่ะมันสุกแล้วมันจะเป็นอันนี้เด้อ
อืม
นี่เป็นแซ่บแท้
ยกลงไปพ้นมืออาจารย์มาเซอร์ ยกมาโอเคไปแล้วโอเคเลย
<laughs> เอามันตั้งตั้งกันเอาเลยระหว่างตองเหลืองกับตองเขียว
คือเดี๋ยวมีได้ตั้งเดี๋ยว
มันแข็ง
รสชาติกันละอันตะเข้าแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ากันละเอาตองสีนี้ละไปกินก้อน เอาตองสีเขียวอันนึง เอามาบัดนี้นะเราเอาเฮอซิม เอาคุณยายมานั่งชิมสิคะ
โอ้
ข้าวต้มอร่อยอร่อย
กินร้านนี้อืม ไมโอค่ะ
เอาค่ะ
มาชิมข้าวต้มค่ะไมโอค่ะ
ปกติ ปกติอีแม่ค่อย
เออแล้วซุมเจ้าฮู้ได้น่ะเลยว่ามันมันสุกเหรอ
เนี่ย อ่อน
จับมาตั้งอันนี้ก็สุกแล้ว
สุกเลย ฮ้อนฮ้อนบาทหนึ่งยาย ข้าวต้มอันนี้เรามีติดตองเลยเด้อ
มันคือละมีติดมันเป็นเอาเลย
ก็แต่มือห่อก็มีติด
มันมันได้มะพร้าวเสิร์ฟมันจะเลยติดเนาะ
แมนอันนั้นมันได้โกย
ก็จะมะพร้าวแล้วเนาะอืม
อ่ะ อืม
อืม
มื้อนี้ก็
โอ้คือเหนียว
เหนียวดีได้มื้อนี้แห้งอ่อนมันคันได้ค่ะ นี่นะอ่ะเบิ่งแน่
กะลาซีมนำอยู่
มาซิมแม่
พี่เจมากินข้าวต้มมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซิมข้าวต้มเมื่อกันซิมก่อนหมู่
เจมากินข้าวต้มนี่ นั่งลง
เป็นอะไร แต่ว่าจะร้อนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไม่เย็น
ผมอยากกินข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมันไม่ได้ทำลูก
มันจะทำให้พรุ่งนี้มันไอ้ไอ้ไอ้ให้กระทะคั่วสุกก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำนะคะ
เป็นอะไรรสชาติ ฮ้อนดิ
มาหอน
<laughs>
หอมหอม พี่เต้
แซ่บอยู่ แซ่บกับเก่า
เอ้า
อืมไม่
กัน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 สงสัยอย่างหนึ่งคือเอ็นเอาเลอตอนเฮาตอนเฮาโนดแป้งนะ เฮามีฮู้ได้ว่ารสชาติมันเป็นแนวเลอซุมเจ้า
กะ
กะเอาบ่ แล้วได้ซิมอยู่ <laughs> อืม
มีมีซิมหัวมันยังดิบอยู่ คือเดี๋ยวก็ยายมียซิมแล้ว ก้อยโง่ละ
นั่นละเพราะว่าเฮากินนะเฮากินสุกมันบ่ล่ะเฮาต้องท่าให้มันนึ่งจนสุกก่อนซะนี่นะแหม
อืม
เอ็นเอาเลอคันเฮาปรุงมี
กะ
มีพอดี
กะลังเถอะกะละมีพอดีค่ะคักกะมีลังเถอะกะมีจางมีเสื้อเกอมีโน่กะมี
อืม
ลังเถอะกะโน่เกอโพดกะมี
แม่นบ่แต่โดยหลักการแล้วนะแป้งข้าวเหนียว
ก็จะพอดี
ถุงหนึ่งโกยสองหวีบ่
ที่สุด
ข้าวเหนียวสองถุง
คือแล้วแต่เฮาจะเสิร์ฟเฮาคิดว่าได้โกยหลายก็เสิร์ฟโกยหลายปริมาณของแป้งปริมาณของโกยแล้วก็ปริมาณของส่วนผสมคิดว่าทั้งมะพร้าวทั้งมะโถ ทั้งแป้ง แล้วมันละเป็น ลายเฮาเลอเฮาละเซอร์น้ำตาลทอเลอร์ยังละพอดีคือก็คือกะในจำนวนว่า
อ๋อกะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแป้งแล้วนะแป้งมันละเป็นก้อนแนวนั้นละติ
อืม แมน
คันแล้วก็หั่นก็มีดีกันคันแค้นก็หั่นก็มีดี
แมน อืมคือเดี๋ยวก็แต่ว่าแม่
โอ้
แม่มกป่าไหนเราเลยแม่มีได้ซิมมกป่ามันดิบเพิ่นละซิมได้
ครับ
แม่บอก
ครับ
แต่ว่าเอาปลาร้าเอ็ดโคมาเอ็ดโคมาเลยบอก ปลาร้าซ้ำนี้ กะว่าละมกได้สี่มกหรือว่าห้ามก
ครับ
แล้วต้นผสม มาคิดเอาเฮเวทอยู่แล้วคือสิบเม็ด อืมสิบเม็ดเฮิน
ครับ
แต่ว่าต่ำสุดจะอยู่สิบเม็ด มานี้ แต่มาคิดแล้วก็เสิร์ฟเกลือเสิร์ฟเกลือเสิร์ฟผงชูรสลงไป เสิร์ฟน้ำปลาแดะเสิร์ฟน้ำปลากะกะในจำนวนว่าสี่มกนั่นน่ะ สมควรจะเสิร์ฟซ้ำเลย
ครับ
ถ้าเอ็ดเข้มแล้วก็คือกินไม่ได้
อ๋อ คันเอ็ดสูตร
แต่
อั่น ซุมเจ้าน่ะคือมีได้เป็นมัดโตงเป็น
มีได้ตรง
ช้อนตวง สองช้อนตวง สามช้อนตวง
แม่
ปลาจักโตซะนี่
กะ
อืม
มีได้เอ็ดแนวนั้นเนาะ
สอนกะเอา
แต่ว่าแต่ว่าเฮ้าน่ะมันเอ็ดกินมาแต่น้อยจนใหญ่
อาศัยประสบการณ์
ก็ ก็เลยหูจักว่า
ครับ อืม
ปลาซ้ำนี้เฮาละเซอร์ส่วนผสมลงไปซ้ำใด คือมันก็เป๊ะเป๊ะโซเทียวได้ล่ะ
ก็แซ่บก็แม่นอยู่ดอกว่ากันก็
เอ็ด นะ
ก็สงสัยอยู่ เพราะว่ากันก็แซ่บคูเทว
อ่า
<laughs> แต่ว่าหากมีมีเห็นซุมเจ้ามา
เป๊ะพูดเถอะ
มาตวงเป็นจำนวนช้อนชาของน้ำปลา
มาแกะมาซิม อ่า
ผงชูรสเสิร์หลายเราเลย เซอนี้น่ะแหม
เริ่ม มาผองก้นโทยปะโทยกับมีเอสเพราะว่ามีแหมนส้มปะน้อย
ครับ หิวหิวค่ะ อยากกินครับคุณรัตติ
อืมเห็นไหมเห็นไหม
มาค่ะมาค่ะมาค่ะอร่อยมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยาครับ สวัสดีครับคุณศศิวิมลบุญศรีเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ หลงใหลในภาษาผู้ไทย
อ๋อ
มาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำเดียวมา
<laughs>
แซ่บแซ่บแซ่บอะไรอยู่เพราะว่ามันเป็นของพื้นบ้านที่เฮามัก
ครับ อันนี้ล่ะลงวัดมื้ออื่นกับเสิร์ฟบาตรมื้อเช้า
อืม เสือบาทมื้อเสาร์หนาเฮาแต่ง
เจ้าบ้านเอา
ลูกมาเด้อแม่ละแต่งไว้เสือบาท
ครับ
เจ้าบ้านเอาไม่ได้ลงไว้
เฮาเฮาเสือวัดป่าเสือวัดบ้านอืม
เหม็นว่าอืม
อืม ครับ
เสือมันลาเพราะว่าเฮาเอ็ดหลายอยู่
เว้าม่วนเนาะ เว้าม่วนเนาะจ้า ครับ ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ อืมอ่ะอ่ะ
แต่ว่าข้าวต้มกับแซ่บคือเดียวได้จ้ามาเด้อบ่มีได้หวานหวานจะซื้อได้
ครับผม ลาพี่น้องซะป่านนี้นะแม่
โอ้อะ
กันเยอะละบ่แม่นหยัง <laughs>
อืม ขอบคุณหลายๆได้จ้าที่เฮามาเบิ่งกับกินข้าวหนมน้ำเดียวได้จ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
จ้า จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ